บัดนี้ นะ ละศาสนาสองพันห้าวัดกมีแต่หลวงตาพอเป็นเจ้าได้เฝ้าอยู่ อาญาคูญาซาพระหนุ่มนุ่มแน่นแน่นละทางนี้น้อยบ่คอยมี นะ คิดต่อพระบวชใหม่บ่ได้จักน้อกี่มือปัดศึกออกลาเสียละเฝ้าน้ำการน้ำงานยานแต่เงินบ่พอเสียโยมผู้ไปกินทานกะบ่ใส่หงเหลี่ยมบ่นาตาคือแต่เก่าไปจังงานจังเพ้นมีแต่เมียออกทอมีแต่พ่อออกทอบ่คือเขา ว่าเก่าหลัง ละเป็นน้ำอย่างน้อพี่น้องเป็นน้ำพระหรือน้ำโยมเบื้องแล้วสมพ่อปันกันทางวัดว่าและทางบ้าน และโยมบ่ไปกินท่านบ่เลื่อมใจหลวงตาทอก็พอมีอยู่บ้างเนี่ยละส่วนหลวงตาแก่แก่ก็ควรมองเบื้องข้างเจ้าของบ้างเป็นจังได้ ละบับก็มาใส่กันให้มันพออยู่ได้เพื่อสืบต่อศาสนาอย่ามัวหวังอติเลกลาภและผลในต้นคำ ละเว้านำคนสมัยนี้มีเห็นฟองเป็นข่าว ละพากันแตกเงาเงา ละพากันแตกเงาเงาได้เห็นพระอ่านข่าวพระบอกไปไว้ แม่นเฝ้าแล้วละตัวพอฮอดบ้านย่ำเป็นบุญเป็นงานเปิดเครื่องเอิญโยวอนวัน ตีละครั้งกะไว้ตีกองเพ่นกะบ่เฝ้าเที่ยวไปเฝ้าพระอยู่ดอน นี่ละเป็นตัวอย่างพอเห็นภาพสะท้อนว่าย่อมห่วงแต่น้ำหวยคนบางรวยแต่น้ำเบอร์เพื่อผู้เธอยังเป็นให้เหลือเห็นหยังไก่ไทยใบหยังมากไก่ใบบอกโยมเป็นละในใน เราแต่ความเก่า คนทางเดียวก็ไปเราเปลี่ยนพ่อบ้านเดินบ้านบาดหาพระอยู่วัดบ้านแนวสันทอ ก็บ่มี นะ ละผู้ได้จันของดีเป็นผู้ปรากฏทาอยู่หน้าพ่อเราจอยและยกในไปเพิ่นกะปล่อยเด็กฟังตัวอยู่เลาะคางทั้งบนล่างในตัวเตียง นะ ผู้ดวงเฮงกะใครด้วยผู้ดวงช่วยทำทุกตัว ลาไปหลวงพ่ออยู่วัดบ้านฉันมามา ตา แต่โยมโอ้ยโอ้ย ละนาน